เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะแวะซื้ออาหารเช้าที่เซเว่นกันนะคะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ City Girl Channel นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาป้าแถวๆย่านลำลูกกานะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อคอยติดตามชมกันเลยค่ะ เราก็แวะมาซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็นั่งกินซะเลยที่นี่ อันนี้เขากินอะไรนะ <laughs> อะไรเอ่ยของกินไม่ได้ซื้อจากที่นี่
실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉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 잉 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just I.
อาหารกลางวันที่เรามาทานในวันนี้นะคะ ก็คือร้านครัวร่มไม้ฟอยมาทานหลายรอบแล้วบรรยากาศดีด้วยค่ะ บรรยากาศดีใช้ได้เลยตอนแรกไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนนี้เขาปรับปรุงมีที่ถ่ายรูปเดินเข้าไปใน นี้ ที่นั่งของเขาก็จัดแบ่งเป็นโซนๆนะคะ ตรงที่ฟอยนั่งก็จะเป็นแพแบบนี้เลยค่ะ
ไม่รู้มันเก็บไปเก็บ
วันนี้เรามากับใครเนี่ย
เก็บไปเก็บมาเก็บอยู่ตรงไหน
แนะนำตัวกันค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอาแมสออก
ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้
อ๋อ วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
กินข้าว
อ๋อ หนูชอบอะไรที่นี่คะ ชอบกินอะไร
ยังนี่
จ้า
ปลาทอดเหรอ
ลงฟัง
เมนูที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งเมนูอาหารจานเดียวเป็นกับข้าวยำ ต้มตำ อาหารของหวาน บิงซู สปาเกตตี้ อะไรแบบนี้ เลือกสรรได้ตามใจชอบ วิวดีมากๆ ธรรมชาติ ปรับปรุงขึ้นเยอะเลยตอนแรกไม่มีโซนแพพวกนี้เนาะ หิวข้าวใช่ไหมคะ ชอบกินปลากระพงใช่ปะใช่ปะใช่ไหม <laughs> หนูมาที่นี่บ่อยไหมคะ บ่อยไหม บ่อยแล้วใช่ปะมาทีไรกินแต่ปลากระพงอ่ะคนเนี้ยทุกคน แต่คืออร่อยจริงแล้วอาหารเขาสดไม่มีผงชูรสด้วย เมื่อกี้สั่งไปแล้วกำลังรออาหารกันนะคะ ระหว่างรอข้าวมานะ พาหลาน ไปเดินเล่น
하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.
นี่เขาทำเป็นซุ้มถ่ายรูป มีความ natural
이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠.
นี่ที่สั่งมามีไก่ผัดเม็ดมะม่วง ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งนะคะกำลังหิวกันเลยตอนนี้ นี่คือที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะ
แล้วก็
ลุยกันเลย
같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing.
เนื้อเนี่ยตักเลยลูกตักปลาใส่ปากเลยลูก
ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ของอำเลยลูก
좋아한다고 보고 싶다고
ชูนิ้วได้อร่อยไหมโอ้ยเก่งจังเลย
후회할까봐
ถามหน่อย
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
บอกไม่ได้พูดยัง ดังๆดังๆ
โอ้โห เยี่ยมไปเลย
ถามคุณป้าเลยไม่ออก
อร่อยไหมคะคุณป้า
อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้กินปลาไปบ่อหนึ่ง
ใส่อะไรมาคะ
อืม มันเกลี้ยงเลยเห็นไหมคะ
ใส่อะไรมาคะ ใส่อะไรมาคะ
โอ้โหโหดูหลักฐาน
แสดงถึงความอร่อยอร่อย
เรามาถึงกันแล้วนะคะ ฟาร์มลุงแดงเมล่อน จังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะฟอยไม่เคยมาก่อนเลยนะ เป็นครั้งแรกเลยที่มา ไม่รู้ว่าเมลอนยังมีอยู่หรือเปล่า <laughs> แต่ที่แน่ๆนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีป้ายบอกนะว่าเป็นมีฟาร์มเมลอน ฟาร์มมัลเบอรี่ เป็นฟาร์มเกษตรอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ มาดูกันครับ โอ้ที่นี่คือเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เขาบอกเมลอนยังไม่ถึงฤดูอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ตอนนี้มีให้เก็บมัลเบอรี่กับมะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะมากินอะไรกันก่อนของหวานนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บกัน เฮ้ยบรรยากาศดี ลมเย็นสบาย <laughs> มีคนจะเข้ากล่อง <laughs> มีอะไรมั่งนะ
เมลอนปั่นเมลอนทั้งหลายเนี่ยเมลอนชาเมลอนอเมริกาโน่เมลอนเมลอนคั้นสดเย็นเมลอนมัลเบอรี่นมเย็น
เฮ้ย เอ้ยเมนูแปลกอยู
สมูทตี้โยเกิร์ต
่
เยอะแยะมากมา
เมลอน เมลอนนมเย็น
ย เอาไหม
อืม
โอเค
2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปชั้นบนกันทุกคน เป็นบ้านทรงไทย รมเหมือนประหนึ่งว่ามาจากบุพเพสันนิวาส โหดูค่ะ โอ้เขาทำดีนะเขาอากาศดีมากๆ เนาะดาเนียเนาะ ข้างบนก็ตกอันเนี้ย อะไรนะ อุ๊ย เดี๋ยวไม่สบายหลบก่อนหลบก่อน อ้าวฝนตกทุกคนพูดไม่ทันขาดคำ คือที่นี่ก็อยู่ในตัวเมืองปทุมธานีนี่แหละ ฟอย search มา แต่มันก็ค่อนข้างไกลเนาะจากร้านอาหารเราประมาณ โห 45 นาทีได้นะคะ กว่าจะถึงที่นี่ นี่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาเหลือไปที่อื่นหรือเปล่า
เดินมาอยู่ข้างหลังเอาพลอยเดินมาอยู่ข้างหลังเราเร็วๆเข้า
ค่ะทุกคน เราได้สั่งน้ำเมลอนปั่นสมูทตี้ไป นี่คือสิ่งที่ได้ ดูความเรียวดิ คือในใจคิดว่ามันควรจะใส่นมมาแบบนัวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือยังไง <laughs> มีแต่
Natural natural natural
เมลอนจริงๆทุกคน
อันนี้เขาบอกว่านมใช่ไหม
นมเย็น
นมเย็นเมลอนก็มีนมนี่คือนมเย็นเมลอน
อะไรนะ
ก็เลยมีนมขาว
เขาอาจจะใส่กลิ่นเมลอนมา
ๆว่าเขา
นี่ค่ะทุกคนนอกจากเมนูเครื่องดื่มใช่ไหม เขาก็จะมีพวกสเต็กส้มตำยำสลัดข้าวโหเยอะนะทุกคน แต่เราอิ่มมาแล้วนะ เลยสั่งน้ำอย่างเดียว
비동사 플러스 ing
ว้าว
อันนี้เขาบอกว่าเก็บมาแล้วก็จะไปชั่งกิโลนะคะ
แล้วเนี่ยเก็บเลยแล้วเนี่ยเก็บใส่นี่เลยใส่ตะกร้าเลยเม็ดแดงๆอ่ะเม็ดแดงๆอ่ะ
อันนี้เก็บสิ อันนี้เก็บสิลูก นี่ โอ้แดงๆเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยทุกคนดูดิ จะว่าไปชีวิตเคยเก็บแต่สตรอเบอรี่นะอันนี้มีมะเขือเทศให้เก็บ
자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고
เขาบอกว่าโลละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่ถูกมาก คุณ โห เอามาให้อามา วางเลยวางอ่ะเด็ดอีก เอาแดงๆเอาแดงๆ
มันได้แดง
อุ้ย
이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어.
มันมีทั้งสีแดงและสีเหลืองนะคะ
โอ้ใช่เมื่อกี้เก็บสีเหลืองมานี่ไง
เยอะมากเยอะมาก
เมื่อกี้เก็บสีเหลืองมา
ว้าว
นี่ไงสีเหลืองนี่ สีเหลือง
ไหน ว้าว
นี่ไงสีเหลืองเป็นพวงเลย
ว้าว แจ๋ว มะเขือเทศพันธุ์นี้อร่อยมาก จะไปต้มซุปให้ดาเนียทานนะคะ โอ้โห ดีจังเลย
อันนี้
สนุกใหญ่เลยดาเนียสนุกใหญ่เลย ใส่หมวก <laughs> เอามาใส่ตะกร้าเลย
เอามาเทใส่ตะกร้าได้แล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
ไหนสิ
นี่
ว้าว ดาเนียลงทุนกับหมวกนี่ในตะกร้าเต็มเล้
โอ
ย
มีทั้งเหลืองและแดงสวยงาม
เบาๆค่ะเบาๆเบาๆ
นี่มะเขือเทศสีเหลืองของเรา
เนี่ยระวังล้มหนูหัวเข่าเพื่อนเลยลูก
โห
แม่ไม่มีภาพเลยนะ
โหอะ วันนี้จะเอามะเขือเทศไปทำอะไรจ๊ะ
ทำต้มซุปให้ลูกน้อย
โอ้โห <laughs> นี่อีกเป็นพวงเลยฮะทุกคน
เมลอน
เออจะว่าไปไม่เคยกินมะเขือเทศสีเหลืองนะไม่รู้เป็นไงเนี่ยปกติฟอยก็ไม่ชอบกินมะเขือเทศหรอกทุกคนแต่พอมันเละๆอยู่ในต้มซุปอะไรเงี้ยมันก็อร่อยดีเนาะ นี่
กะเพราไปด้วยนะ
เอาเลยเอาเลยนี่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 
คิดตังค์หมดแล้วนะจะเอาไปทำไมนี่ดูสารแหน่ที่บ้านเราตั้งใจปลูกไม่เหลือ
เด็ดไปด้วยได้ไหมนะ
ดูเขาดิ ก็เด็ดไปใหญ่ทำมาไปทำ
อันนี้นี่ลูกเบ้อเร่อเลย
พูดถึงเพลินเลย
ได้เลย
มันล่อเลยอ่ะนี่อ่ะ
ลูกเป็นแน่เลยอ่ะ
โอ้ อ่ะเก็บนี่ก่อนเดี๋ยวมันล้นมือดะเนี่ย
อันเดี๋ยวนี้มาใส่นี่ก่อนแล้วค่อยใส่ต่อไปเดินนำหน้า
โหดูเต็มเลย
โอ้โห
โอ้ค่อยๆค่อยๆ
อ้าวดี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 
โอ้โห
ดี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 
เห็นไหมดาเนียชอบไหม เห็นไหม
อ่ะหยิบอีกลูก
อุ้ยป้านั่นอะไรอ่ะ
ใบสะระแหน่ค่ะ
โห
งามมากเลยนะใบใหญ่ใหญ่
เออจริงทุกคนคือมาแหล่งนี้คือแบบกลิ่นหอมมาก
เอาไปทำลาบอร่อยมาก
เราจะเด็ดไปอีกนะครับ ที่บ้านมันไม่ยอมขึ้นนะทุกคน ใครมีเคล็ดลับยังไงก็บอก
บางคนเขาบอกว่าขึ้น
ที่บ้านคือหายไปหมดแล้ว ตอนมากับร้านก็ดกดีๆแหละ
เอาปอจะไปไหนอีก
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเก็บมันเบอรี่กันต่อเก็บไหม
เก็บ
เอาออกมาแล้วปิดประตูใหญ่ออกพอดีเลย
ชอบค่ะมีคนติดใจหนึ่งอัตรานะฮะ ได้มะเขือเทศมาประมาณ10 โล อ้าวนี่ไงมันเบอรี่ <laughs> ไม่ใช่ นี่มันมะม่วงคนไม่ใช่ นี่ไร่มันเบอรี่ ที่บ้านก็มีนะแต่ลูกน้อยนิดมาก
เด็ดเข้าไปด้านนี้อย่าไปเด็ดเม็ดนั่นนะเม็ดดำเดี๋ยวดูออกไหมว่าดำ
ลุยฮะทุกคน เขาบอกลูกดำจะหวานกว่าลูกแดง ลูกแดงมันจะเปรี้ยว โอ้เด็ดมันทั้งสองอย่างเลยค่ะทุกคน
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어.
어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는
หวาน
อันไหนนะที่หวานสีดำๆใช่ไหมแม่
ดำดำดำสนิท
แม่นี่ลองอันนี้
ถ่าย
ลองชิม ตามที่แม่ว่ามันจะหวานไหม หืม หวานตรงไหน <laughs> เปรี้ยวอ่ะ หืม เอาใหม่ นี่
เอาเด็ดอีก มันมีสีแดง
เฮ้ย
ไม่เอาลูกไปไปไหนไปดู
หวานจริงสีดำหวานจริง
ต้องดำดำ
สีดำ
ต้องดำจริงๆนะทุกคน
이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시 간에 배웠었던
สีดำโอ้ยสีด
มีเด็กเพลิดเพลินมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้
하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분
นี่ มัลเบอรี่เดี๋ยวเราก็เอาไปจริงๆเอาไปใส่สลัดเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะใช่ไหม
뭔지 잘 모르겠어.
เออ ไปใส่โยเกิร์ตใส่อะไรเข้าไป
อะไรก็ได้ไม่ใช่
ใช่ใส่อะไรก็ได้ นี่ทุกคนเราจะเอาไปประมาณอีกสัก10 โลนะ
ตอนนี้ได้ประมาณ 5 โลละ
น่าจะพอ โอเค
นี่ดำไหมนี่
อันนั้นได้กี่ขีดอะ
อันนี้ได้2 โล
อ่ะ
สองจุด
อันนี้โลเท่าไหร่นะ
อันนี้ได้2.5ครับ
โลละ
อันนี้โลละ150ครับขีดละ15
อ๋อ
ครับ
มันเบอรี่เท่าไหร่นะคะ
มันไม่ได้ขีดละ20
อ๋อโอเค
ครับผม
เอาโดนไปเลยค่ะ
ได้ครับ
อันนี้2 โลครึ่งเท่าไหร่นะ
2 โลครึ่งเท่าไหร่นะอันนี้
เดี๋ยวผมดูในเครื่องให้นะครับอันนี้ครึ่งโล
เยอะมาก
เยอะมากอ๋อ
ทั้งหมดที่เราเก็บมานะคะทุกคนเยอะพอสมควร
อันนี้แถม
นี่เลย
มีของแถมด้วย
มะเขือเทศประมาณ2 โล 5 382มันเบอรี่ครึ่งกิโล100
2 โลครึ่ง
บาทนะคะเป็น482 นี่
นี่แถม
ได้แถมใบโหระพาเอ้ย
ใบ สะระแหน่
ใบสะระแหน่
สะระแหน่
<laughs> ได้แถมใบสะระแหน่มานะ
สดสด
จริงๆเขาไม่ได้ให้เก็บหรอกแต่เราไปดึงมาโอเคนะ
นิสัยไม่ดี
อ่ะ
คุ้มอยู่ทุกคนเยอะนะ
ผม
ค่ะทุกคนสำหรับทริปวันนี้ก็คือตอนนี้4 โมงเย็นแล้ว ไม่สามารถไปไหนได้แล้ว <laughs> ก็ วันนี้นะคะ ก็ไปทานข้าวพาเด็กน้อยไปเก็บผลไม้ผักมะเขือเทศมาก็สนุกไม่เบานะคะทุกคนเผื่อทุกคนจะเปลี่ยนบรรยากาศ ที่นี่เขาบอกเปิดมาเท่าไหร่แล้วนะ
6 ปี
6 ปีแล้วทุกคนแล้วเราเพิ่งมาเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวประมาณอีกเดือนนึงเขาบอกจะมีเมลอนน่าสนใจมาก เดี๋ยวคงจะต้องมาซ้ำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเพราะเหนื่อยแล้วเนาะอย่าลืมสโลแกนของเรานะคะ สุขกายสบายเงินในกระเป๋าสาย City Girl
너 그래 너
แล้วพบกันใหม่ค่ะคลิปหน้า บ๊ายบา
요새 너 조 금 이상해졌어.
ย
자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번.